ผมสำริดแพทย์เพียรครับเป็นผู้จัดการส่วนการเรียนรู้และประชาสัมพันธ์ครับ วันนี้เป็นโอกาสดีในรอบปีนะครับที่ทางสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำปีของสถาบันคชบาลแห่งชาติ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคือวันนี้ก็จะมีการบวงสรวงสักการะเจ้าพระคุณตาในตอนเช้าและตอนนี้เราอยู่ที่ พระพาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชบนสันดอยเลยซึ่งจะมีพิธีสักการะ เป็นประจำทุกปีเนื่องในโอกาสวันช้างไทย ความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้ก็เนื่องจากว่า มีสิ่งก่อสร้าง ที่บ่งบอกถึงอายุ ในยุคของพระองค์ท่านปรากฏเห็นชัด รวมทั้งศิลปะการก่อสร้าง ก็อยู่ในยุคสมัยของพระองค์ท่าน รวมทั้งผู้มีจิตสัมผัส อาจจะพูดว่าเป็นจิตสัมผัสรวมทั้งสิ่งของที่เราพบเจอ ก็เชื่อได้ว่าสถานที่แห่งนี้เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านแน่นอน ก็จะมีทั้งที่ตั้งของทัพช้างทัพม้าก็จะเป็นที่มาว่าทำไม สถาบันคชบาลแห่งชาติจึงมาตั้งณสถานที่แห่งนี้ก็มีเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์ท่านครับก็อยากจะขอบอกกล่าวกับทุกท่านได้รับทราบข้อมูล ในเบื้องต้นนะครับถ้าท่านอยากจะสนใจอยากทราบข้อมูลมากกว่านี้ก็มาเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ได้ลองสอบถามข้อมูลจากผู้เกี่ยวข้องได้นะครับ